คุณผู้ชมคะวันนี้ The People Show ของเรานะคะภูมิใจมาก ๆ เลยที่ได้นำเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ฝีมือคนไทย ที่ไปดังไกลถึงในสหรัฐอเมริกา แล้วก็อีกหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเนี่ยมานำเสนอกับคุณผู้ชมค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ปลาสลิดติดบ้านนั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่วันนี้เราอยากจะบอกต่อกันว่าเคล็ดลับความอร่อยคืออะไร โอกาสในการทำธุรกิจคืออะไร และที่สำคัญค่ะเขามีการต่อยอดเพื่อส่งเสริมช่วยเหลือเกษตรกรในวงการวิสาหกิจชุมชนต่าง ๆ อย่างไรบ้างค่ะ
และในวันนี้นะครับทางรายการ The People Show ได้รับเกียรติจากด้านของว่าที่ดรเพนชนิชานะครับชนิชาล้อสีทอง ซี อี โอ บริษัท เอส พี เจ Group ประเทศไทยจำกัด นอกจากนี้ครับท่านยังเป็นรองประธานมูลนิธิฮอสีฟ้า และประธานคณะกรรมการมูลนิธิฮอสีฟ้าภาคเหนืออีกด้วยนะครับขออนุญาตทักทายแขกรับเชิญของเรากันก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่เพนแล้วกันนะครับพี่เพนนะฮ
พี่เพนได้เลย
ค่ะ วันนี้มี
ะ
ค่ะค่ะ
ปลาสลิดติดบ้านมาให้เราด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับผลิตภัณฑ์ปลาสลิดติดบ้านต้องนำเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าคนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่เพราะโดยเริ่มต้นนะคะ
อืม ครับ
ผลิตภัณฑ์นี้เขาทำมา สามสิบ กว่าปีแล้ว แต่ไปโด่งดังเริ่มต้นของความโด่งดังอยู่ที่ต่างประเทศ
ครับ อ่า
ทำไมคะพี่เพนทำไมถึงเริ่มทำตลาดที่ต่างประเทศก่อนคะ
ค่ะ จริงๆแล้วคนไทยในต่างประเทศอยากรับประทาน อยากรับประทานปลาสลิดแต่ว่าจะหาคุณภาพดีที่มีมาตรฐานในการส่งออกเนี่ยแล้วมีของสม่ำเสมอเนี่ยมันหาไม่ยากเออหาได้แต่หาหาได้ไม่ยากแต่ว่าคุณภาพของเราเนี่ยจะดีมากใช่
อืม อืมคืออาจจะเริ่มต้นจากคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศก่อนแล้วเขารู้สึกว่าโอ้โหฉันอยากทำอาหารอร่อยๆอยากมีวัตถุดิบดีๆโดยเฉพาะปลาสลิดโอ้โหหายากเหลือเกิน
ใช่ อืม ค่ะ ใช่
อ่าแต่รสกว่าจะได้ปลาสลิดรสชาติแบบนี้เราก็เลยมีการเรียกว่าตอบ pain point ของเขาอ่าครับ
ค่ะใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ครับและถ้าทราบมาว่าเพิ่งมาเริ่มทำตลาดในประเทศไทยหนึ่งปีที่ผ่านมานี่เอง
เลยใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะพอดีช่วงนั้นเรากำลังมองหาว่าเอ๊ะจะเอาตัวผลิตภัณฑ์ตัวไหน
ครับ ครับ
เราก็เลยคิดว่าเอ้ยปลาสลิดแล้วกันเพราะว่าเวลาเรากลับมาประเทศไทยเนี่ยเราเอาปลาสลิดของเราเนี่ยคือเราเห็นว่ามันสวยมันอร่อยแล้วมันก็น่ารับ
อืม
อืม
ประทานมากเลย
ครับ
ไปฝากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ถามว่าอ้าวจะหาซื้อได้ที่ไหนเนี่ยมีต้องรอแต่คุณเอามาให้อยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วปลาในประเทศไทยมีตั้งเยอะตั้งแยะนะคะในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแบบบ้านเราทำไม
ใช่
ครับ
เราถึงเลือกว่าต้องเป็นปลาสลิดเป็นผลิตภัณฑ์นี้ที่ไปตีตลาดที่ต่างประเทศนะคะ
ค่ะจริงๆเรามีผลิตภัณฑ์มากกว่าสองร้อยรายการค่ะมีมากกว่าสองร้อยรายการก็แต่ตัวปลาสลิดเนี่ยเราทำมาสามสิบปียอดขายไม่ตกเราก็เลยคิดว่าตัวนี้มันต้องดี
อืม ครับ
ฮ่าฮ่าเดี๋ยวเราจะบอกว่าเราจะดียังไงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกค่ะ
อ่า ครับคือพอตอนนี้เราเริ่มมาทำตลาดในประเทศไทยด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่
แบบนี้คนไทยเองก็น่าจะมั่นใจได้เพราะโอ้โหสินค้ากว่าจะไปส่งไปขายต่างประเทศต่างประเทศอย่างอเมริกาอเมริกาเนี่ยเขาต้องมีมาตรฐานต่างๆมากมายคนไทยมั่นใจได้เลยว่าปลาสลิดของเราเนี่ยปลอดภัยอร่อยแน่นอน
ใช่เลย ใช่ค่ะ แน่นอนแน่นอนเลยแบบว่าทุกๆทุกๆแบตที่ปลาเข้ามาเราจะมีการสุ่มสุ่มในการสุ่มของเราเนี่ยเป็นมาตรฐานเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ
ว่าเอ่อเอ่อ เอช เอ ซี ซี พี จี เอ็ม พี หรือว่า ไอ เอส โอ ระบุไว้ว่ากี่ชั่วโมงต้องสุ่มครั้งหนึ่งเนี่ยเราทำตลอด
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องเชื้อเรื่องเชื้อแล้วเรื่องเชื้อโรคแล้วก็สารตกค้างเนี่ยจะไม่มีเพราะสังเกตได้ว่าปลาสลิดติดบ้านจะไม่ได้ทำปลาปลาไข่
อืม
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ใช่เพราะไข่
ก็จะเลือกประเภทของปลาชนิดของรูปแบบของปลาที่ทำทำเป็นผลิตภัณฑ์ของเราด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าปลาไข่เนี่ยเวลาขั้นตอนการผลิตเนี่ยมันไม่เหมือนการผลิตในบ้านใช่ไหมคะที่เราผลิตตัวเดียวเนี่ยก็คือไข่เราก็แค่แยกออกมาแล้วจบเลยแต่เวลาเราผลิตเป็นอุตสาหกรรมขึ้นมาปั๊บหรือผลิตขายแม้กระทั่งร้อยโลเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมความสะอาดของไข่ปลาได้
อืม
ค่ะ
อืม
คือช่องว่างของตัวไข่เนี่ยมันแทรกแทรกเข้าไปได้หมดเลยซึ่งตรง
ครับ อืม
อ๋อ
นี้เราเลยว่าตัดปัญหาไปว่าไม่ได้ทำปลาไข่ให้ค่ะ
อืมครับ
ค่ะตอนนี้มีการส่งออกไปทั้งหมดกี่ประเทศแล้วนะคะ
แล้วก็ หลายประเทศมากเลย ญี่ปุ่นก็ไป เกาหลีใต้
ครับ
ออสเตรเลียเอ่ออเมริกา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ที่ไหนขายดีที่สุดคะ
อเมริกาเลย <laughs> ค่ะ
อเมริกา
ค่ะค่ะ
ญี่ปุ่นก็ส่งด้วยเหรอฮะ
ญี่ปุ่นก็ส่งค่ะ
เพราะจริงๆเรามองว่า เอ๊ะ เรารู้จักประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเขาเป็นเจ้าแห่งปลา เขามีปลาทะเลที่แบบว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมากมายเขาสนใจปลาของไทยด้วยเหรอฮะ
อืม คือธรรมชาติของคนรับประทานเนี่ยถ้าเป็นคนไทยเนี่ยปีหนึ่งเราต้องรับประทานอยากทานอะ
ค่ะ
ความรู้สึกว่ามันอยากทานปลาสลิดสักครั้งสองครั้งต่อปีเนี่ยจะมีอย่างนี้ความรู้สึกแบบนี้พอมีขึ้นมาเนี่ยหาทานที่ไหน
อืม
อืม
แล้วความเป็น ลักษณะพิเศษของตัวปลาเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่ว่าจะกลิ่นหรือรสเนี่ยมันจะแตกต่างกับปลาชนิดอื่นที่เขามีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวของเขาเองอยู่แล้ว
อืม
แม้กระทั่งการเลี้ยงปลาก็ยังมีเอกลักษณ์ของเขา
อืม
ค่ะ
ใช้อาหารร่วมกันกับอย่างอื่นก็ไม่ได้กับปลาตัวอื่นก็ไม่ได้
อืม อืม
แล้วปลาจะยังต้องการหญ้าชนิดหนึ่งที่ไว้สำหรับเขาในการฟักไข่อีกซึ่งมันวิธีการเลี้ยงมันก็ไม่ใช่ง่ายใช่
โอ้ ครับ
ค่ะ
คือเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวของเขาอยู่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะใช่
โอ้ไหนๆวันนี้ก็มีปลาสลิดมาให้ถึงรายการของเรา จะไม่เล่นมุกนี้ก็ไม่ได้เขาบอกว่าปลาสลิดบ่อไหนอร่อย
ค่ะยังไงคะ
เพราะว่าเขาบอกปลาสลิดนี่อร่อยบางบ่อ <laughs> ไม่น่าเล่นเลยเงียบกิ๊บ
ไม่น่าเล่นเลยนะคะอ่ะขอข้าวสวยร้อนๆมาเลยดีกว่า ไม่ใช่คุณผู้ชมคะ
อ่า
คือปลาสลิดเนี่ยนะคะ เราไม่แทบไม่ต้องพูดถึงเรื่องรสชาติกันแล้วแหละ
ครับ
เพราะว่าเขาส่งขายดิบขายดีขนาดนี้
อืม
โดยเฉพาะที่อเมริกาบอกว่าส่งขายยอดดีสุดคือขายได้ถึงปีละหนึ่งร้อยตันน่ะ
ใช่ใช่
โอ้ครับ แล้วโอ้โห
ใช่ค่ะ
การที่จะส่งออกในออเดอร์ขนาดนี้ value ขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
volume ขนาดนี้เนี่ย เราต้องหาวัตถุดิบ เออ เราใช้วัตถุดิบจากไหน จากบ่อที่ไหน เพราะเขาบอกว่าอร่อยบางบ่อนั่น เล่นซ้ำอีกรอบนึง
อ่า ใช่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 เลยก็ปกติเนี่ยถ้าเฉพาะบางบ่อจะหาปลายากละตอน
ครับ
ค่ะ
นี้เพราะว่าเขาสร้างเป็นตึกสร้างเป็นอะไรทำให้เราจำเป็นจะต้องขยายมาที่เอ่อสมุทรสาครด้วยสมุทรสงครามด้วยเราก็เลยใช้
อืม
concept ว่าสามสมุทรอ่า
อ๋อครับมีทั้งสมุทรปราการ
ใช่ใช่ สมุทรสาครแล้วก็สมุทรสงคราม
สมุทรสาคร สมุทรสงครามด้วย
ใช่
อ๋อแต่ก็ดูแลในเรื่องของมาตรฐานให้เป็นไปในมาตรฐานเดียวกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
อืม
ค่ะใช่
มีวิธีการคัดเลือกปลายังไงที่ได้มาตรฐานคะ
ค่ะคือเวลาเราคัดไซส์ของปลาเนี่ยเราจะกำหนดไปเลยว่าหนึ่งกิโลปลาจะต้องน้ำหนักเท่านี้ตัว เท่านี้
อ่า
อืม
ตัวอย่างนี้เรากำหนดเลย อย่างของเราเนี่ยที่เป็นปลาสลิดติดบ้านเราจะมีเอกลักษณ์ของเราที่ แปดร้อย กรัม ไม่ใช่ หนึ่งพัน กรัม
ครับ
เพราะว่าในแพ็กเกจเนี่ยอย่างสมมุติว่าเราหยิบขึ้นมาเนี่ยถ้าบอกว่า
ครับ
หนึ่งพันกรัมปั๊บมันจะเยอะ
ค่ะอ๋อไหนขอดูบ้างค่ะ
มันจะเยอะแล้วมันจะดูเยอะแล้วอย่างครอบครัวเดียวเนี่ยจะรับประทานก็คิดว่าจะรับประทานไม่หมด
อืม
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
อืม
เราก็เลยใส่เป็น แปดร้อย กรัม แล้วสังเกตว่าพอเปิดขึ้นมาจะไม่มีกลิ่นหืน ไม่มีกลิ่น
ค่ะ
ใช่
คาว เพราะว่าลักษณะการทำของเราเนี่ยคือในตัวปลาเนี่ยมันจะมีความมันอยู่สามส่วน
ครับ
ส่วนท้อง ส่วนเนื้อ แล้วก็ส่วนหนัง
อืม
ในส่วนหนังเนี่ยคือเราจะต้องตากให้มันที่หนังออกให้หมด
อืม
ปลา
ครับ
ค่ะ
จะไม่มีกลิ่นเหม็นหืน อันนี้เป็นเอกลักษณ์เลยซึ่งเราค้นเจอ
อืม ครับ
ว่าเราปล่อยให้ให้ให้หืนไม่ได้ และส่วนหนึ่งที่หัวปลาไม่มีเนี่ยเป็นเพราะในส่วนหัวเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาน้ำมันออกจากหัวได้
ค่ะ
มันก็เลยเป็นส่วนที่ทำให้ปลาเหม็นหืน
อืม
เราก็เลยจำเป็นต้องตัดออกใช่
ทำไมต้องตัดออกอืม
มันจะช่วยให้เก็บรักษาได้นานขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ ได้นานขึ้น
แล้วในแพ็กเกจของเราก็คือมาเป็นกล่องแบบนี้เลย มีโฟมอยู่ด้านในแพ็คอย่างดี
ใช่ ใช่
ไม่มีกลิ่นหลุดรอดออกมาแน่นอน
ใช่ค่ะ ด้วยกรรมวิธีที่เรา freeze ที่อุณหภูมิลบสี่สิบองศา
ค่ะ
ครับ
สี่สิบ องศานี่จะทำให้ตัวปลาเนี่ยน้ำที่อยู่ในตัวปลากลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งที่มีขนาดเล็ก แล้วไม่ไปทำลายเนื้อเยื่อของปลา ถ้าเรา
อืม
อืม
สังเกตได้ว่าเราเรา freeze ปลาโดยใช้ตู้เย็นหรือตู้ฝาเปิด
ครับ
คือความเย็นเนี่ยมันไม่พอแล้วมันไม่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 ต่ำพอที่จะทำให้ปลาเนี่ยกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งที่มีขนาดเล็ก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกว่ามันจะ
อืม
เอ่อเนื้อปลามันจะยุ่ยยุ่ยถ้าเวลาเราทานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็ต่างด้วย process แบบนี้
อ๋อ
เป็นเพราะเราส่งนอกอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ค่ะ
เราส่งต่างประเทศอยู่ตลอดเวลา ก็เลยจะทำให้แบบเอ่อเครื่องที่เราใช้ freeze เนี่ย คือเราเรียงเรียงทีละชั้นทีละชั้นเลยนะคะ เพื่อความเย็นเนี่ยมันจะเข้าไปถึงตัวข้างในของปลา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนของการถนอมอาหารวิธีนี้เนี่ยเราเลือกใช้เพื่อที่จะส่งถึงมือผู้บริโภคให้อาหารเนี่ยใหม่
ครับ
และส่งคุณค่าสารอาหารให้มากที่สุด
อืมเรียกว่า
อืม
ใช่ค่ะ
เราให้ความสำคัญตั้งแต่กระบวนการเลี้ยงกระบวนการคัดเลือกวัตถุดิบที่เป็นปลาของเรา
ใช่ ใช่
จนกระทั่งกระบวนการแปรรูป
ใช่
การฟรีซต่างๆ จนขั้นตอนสุดท้ายส่งถึงมือผู้บริโภค
ใช่ค่ะ
เพื่อเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นทีมงานของเราไปเก็บภาพมานะฮะว่ากระบวนการขั้นตอนต่างๆ มีความละเอียดพิถีพิถันอย่างไร เดี๋ยวไปชมจากวิทยานี้ครับ
ค่ะ คือขั้นตอนของเราเนี่ย เป็น ในส่วนของ อันนี้เป็นโรง โรงตากนะคะโรง
อ่
ค่ะ
ตากจะเป็นโรงปิดทั้งหมด
า
แล้วพื้นเราก็ยกสูงด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตากแดดเนี่ยค่ะ แดดแสงแดดที่เข้ามาเนี่ยจะมีความเข้มข้นของแสงจะสูงกว่าข้างนอกประมาณ สามถึงห้า องศา เพราะฉะนั้นเราจะตากได้แห้งภายในแดดเดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปลา
อืม
อืม
เนี่ยถ้าเราตากสองแดดมันจะมีกลิ่นเหม็น
ค่ะ
อ่าใช่ใช่
อ๋อ ก็คือต้องตากแดดเดียว แดดเดียวก็คือว่า
ต้องตากแดดเดียว
ตากแดดแค่รอบเดียวไม่ใช่ว่าเก็บแล้วก็มาตากใหม่
รอบเดียว
อันนั้นจะทำให้เกิดมีกลิ่น
ใช่
มีกลิ่นหืน
หืน
ถูกค่ะถูกค่ะ
ได้
อืม
แล้วดูไซส์ของปลานะคะ
ใช่
แต่ละ
ค่ะ
ครับ
ตัวนี่คือคัดมาแล้วเท่ากันเป๊ะๆเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อื
คือถ้าไซส์ที่ไม่เท่ากันหรือมีขนาดที่แตกต่างเนี่ยเราจะคัดไปส่งต่างประเทศ
อ่า ครับ
ค่ะ
อ่าเพราะอันนั้นเราก็จะมีไซส์ของเราอย่างเช่นไซส์
อืม
M ไซส์ L เอ็กซ์แอล
อ๋อ
เอ็กซ์เอ็กซ์
ค่ะ
แอล แบบนี้ค่ะ
ครับ
และส่วนภาพที่มานี่จะเป็นภาพเอ่อห้องแช่แข็ง
อืม
ห้องแช่แข็ง
ค่ะ
ซึ่งห้องแช่แข็งที่จะเป็นอุณหภูมิลบสี่สิบองศา
ครับ
เราจะเรียงเข้าถาดเหล็กนะคะ แล้วก็เสียบถาดเหล็กเนี่ยเข้าไปในพาเลตแล้วก็ดันพา
ค่ะ
อืม
เลตเนี่ยเข้าไปในห้องอุณหภูมิลบสี่สิบองศาอ่าใช่
อ๋อ ก็คือดันเฉพาะตัวพาเลทแล้วก็มีปลาวางเรียงไว้แบบนั้นเลยเข้าไปทั้งพาเลทเลย
คือ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเราจะมาเข้าแพ็กเกจอีกรอบหนึ่งยังไงฮะ
เราจะเอาเข้าแพ็กเกจอีกครั้งหนึ่งคือเดี๋ยวจะมีอีกภาพหนึ่งก็จะเป็นเอ่อเข้าเครื่อง
อืม
vacuum ถึงเวลานั้นเราก็จะใส่กระดาษซับน้ำเนี่ยค่ะ ใส่กระดาษซับ
ค่ะ
อืม
น้ำหนึ่งแผ่นเข้าไปข้างในเพื่อเวลาเรา
ครับ
defrost เนี่ยเอ่อน้ำของตัวปลาที่ออกมารวมทั้งเลือดเนี่ยจะไม่ทำให้ปลาดูไม่น่ารับประทานนะคะอ่าอันนี้เราก็จะมีสอดใส่ไว้ให้
อืม
อันนี้จะเป็นห้องเก็บ ห้องเก็บที่มีอุณหภูมิลบยี่สิบห้าองศา
ค่ะ อา
เอ่ออุณหภูมิลบยี่สิบห้าองศาของเราเนี่ยเราจะเก็บปลาได้จนถึงสองปีครึ่ง
ครับ
ค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมรับรองแบบนั้นอ่านี่
อืม
ค่ะ
เป็นขั้นตอนนั้นสองปีครึ่ง
สองปีครึ่งที่ยังคงความอร่อยความสดใหม่ที่เรียกว่าณวันแรกเป็นยังไงสองปีครึ่งผ่านไปยังเป็นอย่างนั้น
สองปีครึ่ง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
หลังจากสองปีครึ่งไปแล้วเนี่ยปริมาณน้ำที่ในตัวปลามันจะค่อยๆระเหยออกไปมันจะทำให้เราเก็บนานกว่านั้นไม่ได้ละ
ครับ
ค่ะ
อ่า
อืม
ถึงถึงเก็บมันก็จะปลามันจะเออเหมือนกับฟองน้ำอะ
ครับ
ซุยๆนุ่มๆอย่างนั้นจะไม่ค่อยอร่อย
อ่า ครับแต่ว่าเวลาปกติเราวางขายเราจะมีวัน expire expire date หรือ shelf life ยังไงไหมฮะ
คือเราจะเอ่อมีคู่มือให้กับผู้บริโภคว่าจะเก็บได้หกเดือนนะเพราะว่าเวลาเราเราขนส่งอะค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
ไปไปแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็ใส่ในกล่องนี้แล้วก็จะมี
อืม ครับ
ค่ะ
ไดไอซ์ให้ด้วยเพื่อที่จะคงสภาพของการ
อืม
freeze ที่อุณหภูมิลบสี่สิบแล้วก็ตัวแก่นกลางของของตัวปลาเนี่ย
ครับ
จะมีอุณหภูมิที่ลบสิบแปด
ค่ะ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเก็บได้หกเดือนข้างนอกที่เราให้เก็บได้หกเดือนเนี่ยเป็นเพราะว่าประตูบางทีเปิดเข้าเปิดออก
อืม
ค่ะมันมันขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
อุณหภูมิก็นี้ให้เก็บแค่นี้
ใช่คือถ้าเกิดอยู่ในตู้อาจจะได้สองปีครึ่งก็จริงแต่ว่าในกระบวนการขนส่งมันอาจจะมีการเปิดเข้าเปิดออกอุณหภูมิมันอาจจะมีการ
ไม่คงที
drop มา
อ่า
่ อาค่ะ
ใช่ อย่างเงี้ย
ทีนี้
ค่ะ
พอส่งถึงมือผู้บริโภคแล้วฮะ
ค่ะ
กว่าจะได้รับประทานปลาสลิดหอมหวานอร่อยอร่อยเนี่ยมีกระบวนการยังไงบ้างฮะ
ใช่ใช่ค่ะคือปลาของเราสะอาดมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรามีอย่างนี้นะคะฉีกที่ถุงได้เลยแล้วเรามีโค้ดที่ถุงตรงนี้
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะโค้ดที่ถุงตรงนี้เนี่ยเอ่อถ้าสีเหลืองเนี่ยก็คือเป็นปลาไซส์ห้าตัวต่อแปดร้อยกรัม
ค่ะ
อืม
ถ้าสีแดงก็หกตัว ถ้าสีน้ำเงินก็คือเจ็ดตัวอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นห้าตัวก็คือตัวไซส์ใหญ่สุด
ใช่ค่ะ
ห้าตัวต่อแปดร้อยกรัม
เรามีสี่ตัวด้วยค่ะตอนนี้ค่ะผู้บริโภคขอมากเลย
อ๋อ
ค่ะ
อ่าแล้วปลาเราจะลักษณะพิเศษนะคะ
ครับ
ตรงนี้ค่ะพอเปิด
ขออนุญาตนะฮะ
อ่า
ออกมาเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเหม็นหืนเลยแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวอืม
ใช่คือปกติถ้าวางปลาสลิดแบบนี้ผมนั่งตรงนี้จะต้องได้กลิ่นอะไรบ้างอ่า
ใช่ต้องกลิ่นอบอวลไปทั้งสตูดิโอแล้วแต่อันนี้แบบ
ใช่ค่ะ
น่าทานมากๆจริงๆแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนออกมาเลยนะคะอันนี้เป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ไซส์อะไรนะคะ
ค่ะอันนี้จะเป็นสี่ตัว อันนี้สี่ตัวแปดร้อยกรัมใช่สังเกตว่าเนื้อเราจะหนามากแล้วก็แน่นตรงนี้แล้วปลาจะตัวแป้นๆผิวจะมันๆอันนี้คือเราคัดเป็นปลาตัวเมียทั้งหมดเลย
สี่ตัวแปดร้อยกรัม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่
อ่ะ
อืม
เลย
ปลาตัวเมียจะต่างกับปลาตัวผู้ยังไงคะพี่เพนคะ
ค่ะปลาตัวผู้บางทีเขาว่ายน้ำเยอะ
อ๋อ
เฮ้ยทำเยอะ
โดยโดยธรรมชาติคือปลาตัวผู้จะว่ายน้ำเยอะ
<laughs> ใช่นะ
แล้วกล้ามเนื้อมันจะแข็งแรงเกินไปอย่างนี้นะฮะ
ใช่ ถูกใช่
อ๋อ
อ่าแล้วความนุ่มความมันของผิวของหนังของเนื้อเนี่ยมันจะหายไปอ่ะมันจะไม่เหมือน
ค่ะ
อืม
ตัวเมียตัวเมียบางทีเขาก็อาจจะเหมือนผู้หญิงไทยมั้งคะ <laughs> ไม่ค่อยทานไม่ค่อยทำอะไร
อ๋อ มีความเนื้อนุ่มมีความเนื้อนุ่มอ่า
เข้าใจเข้าใจค่ะอะ แล้วยังไงต้องเอาไปปรุงยังไงต่อคะพอเราแกะออกมาได้ปลาที่น่าทานขนาดนี้แล้วปรุงยังไงให้อร่อยมีเคล็ดลับไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะคือเนี่ยพอได้อย่างนี้ใช่ไหมคะเวลาไปเราไปทำปลาเอ่อทำอ่อมอ่อมปลาสลิดเนี่ย
อืม
ก็เราสามารถที่จะตัดเป็นชิ้นได้เลย
ค่ะ
ครับ
เราเพราะของเรามันไม่มีกลิ่นเหม็นเหม็นตุตุเหม็นหืนอ่ย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นมันจะทานได้เลยอ่อมเนี่ยก็อร่อยแล้วก็ถ้าเราจะเอาไปทอดนะคะ
ครับ
เอาไปทอดเราก็บั้งสักนิดนึงแต่อย่าบั้งให้ถึงก้างเพราะว่า
ค่ะ
อืม
บั้งถึงก้างเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับเอ่อมันจะกรอบมากจนเกินไป
อืม
แต่ว่า พอเราบ้างนิดหน่อยเนี่ยมันจะกรอบนอกแล้วก็นุ่มในที่อุณหภูมิประมาณเอ่อสิบร้อยเจ็ดสิบองศาอ่
อืม
อุ้ยภาพ
า
อืม
กำลังมาเลยคุณผู้ชมดู
ค่ะ ค่ะ
อ่าทีมงานฮะข้าวสวยฮะ
แล้วหิวเลยอะค่ะ
<laughs> ใช่อร่อยมากนะคะอร่อย
เนื้อมันจะฟู
โอ้โ
มาก
มากเลยนะคะ
ห
แนะนำ
เนี่ยเวลาทอดกรอบอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทำร้ายคนยังไม่ทานอาหารมากเลยนะ
<laughs>
<laughs> โอ้โหนี่
ค่ะอ่า
สวยน่ารับประทานมากๆนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อ่าแล้วเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมนั่งดูแล้วน้ำตาน้ำลงน้ำลายสอเหมือนผมนะฮะจะตอนนี้ในปัจจุบันในประเทศไทยเรามีช่องทางการสั่งซื้อการจัดจำหน่ายยังไงบ้างฮะ
อร่อยมากค่ะ ค่ะค่ะตอนนี้เนี่ยเรามีตัวแทนจำหน่ายมีตัวแทนจำหน่ายที่เป็นเอ่อ dealer ของเราเยอะเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งพี่เองก็ออกไปทุกจังหวัดมาเหมือนกันเพื่อที่ไปหาตัวแทนจำหน่ายไปดูว่าปัญหาของเขาคืออะไรเพื่อเราจะแก้ไขอะนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ในฐานะผู้บริหารเราก็ต้องรู้ให้ทุกเรื่องก็ไปมาสามสิบจังหวัดแล้วในประเทศไทยเนี่ย
อืม ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะไปหาตัวแทน
อืม
dealer ของเรา
อ่า
ก็ตอนนี้ที่หลักๆเลยก็จะเป็น Facebook
ช่องทางการติดต่อตามหน้าจอเลยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็น Facebook
อ่ามีทั้งไลน์ ปลาสลิดติดบ้าน
ค่ะ
อ่า Facebook ปลาสลิดติดบ้านแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ ใช่ค่ะราคาตอนนี้เราก็ทำโปรโมชั่นอยู่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นอย่างชนิดเก้าตัวของเราเนี่ยเราก็จะลดราคาลงเยอะเลยเพื่อให้ให้ผู้บริโภคได้ได้ลองรับประทานดูค่ะ
อ่าสามร้อยกว่าบาทตะกี้สามร้อยห้าสิบ อันนี้ยี่สิบเจ็ดตัว
ใช่
อืม
มีหนึ่งแพ็คสี่เก้าเก้าด้วยอ๋อมีหลายรูปแบบหลายหลายแพ็กเกจ
ค่ะหนึ่งแพ็ค ใช่ค่ะใช่ค่ะเนี่ยแพ็กเกจที่เราเอามาโชว์วันนี้ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นแพ็กเกจเนี้ยที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้ที่สี่เก้าเก้าแปดเก้าเก้า
อ๋อ สี่เก้าเก้าคือหนึ่งกล่องถ้าสองกล่องตอนนี้แปดเก้าเก้า
ใช่
ค่ะ
อ๋
ค่ะใช่ค่ะ
อ
แล้วเห็นพูดถึง
ใช่
dealer ด้วยบอกว่ากำลังติดต่อ dealer ทั่วประเทศนะคะเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะมาร่วมธุรกิจนี้บ้างอยากจะมาขายปลาสลิดติดต่อยังไงคะมีช่องทางยังไงบ้างคะ
อ่า ค่ะคือเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นให้นะคะหรือว่าติดต่อมาใน
ครับ
Facebook ได้เลยค่ะ
อืม
ค่ะแล้ว
อืม
ศูนย์เก้าหกนะครับแปดสามห้าแปดเก้าเจ็ดสองนะครับขออนุญาตอ่านให้ฟังนิดหนึ่งศูนย์เก้าหกแปดสามห้าแปดเก้าเจ็ดสองนี่ทีมงานใจดีใจดีเอาซะเต็ม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จอเลยนะศูนย์เก้าหกแปดสามห้าแปดเก้าเจ็ดสองแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยไปดูรายละเอียดในส่วนของ
<laughs> ใช่ค่ะ
Facebook กับก็แอดไลน์มาได้นะฮะจะได้พูดคุยสอบถามกันในช่องทางการจัดส่งรูปแบบการจัดจำหน่ายอะไรต่างๆอ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือเราตั้งใจมากๆนะคะที่จะให้ปลาที่มีคุณภาพแล้วก็มีมาตรฐานส่งออกเนี่ยได้ถึงมือผู้บริโภค
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วเราก็หวังอะค่ะว่าทุกท่านจะพอใจแต่ถ้ามีคำติชมอะไรก็แนะนำมาได้เลยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากคุณผู้ชมครับยิ่งปลาสลิดเนี่ยช่องทางการจัดจำหน่ายมากเท่าไหร่ความต้องการปลาสลิดที่เข้ามาสู่ระบบมากเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเราต้องใช้ปลาสลิดจากพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงปลามากขึ้นเท่านั้นก็เป็นการกระจายรายได้กลับอีกทางหนึ่งให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงปลา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะสามสมุทรของเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะตอนนี้เราก็ยังมีในเรื่องของการทำเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนเพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับเกษตรกรด้วยแล้วเราปล่อยให้ราคาลอยตัวเลยเพื่อว่าให้มันเป็นไปตามราคาตลาดเราเราเราคิดว่าเราต้องช่วยกันอะในมุมที่ทุกคนผ่านสถานการณ์ของโควิดมาใช่ใช่
นะ ครับ อ่า ครับ อ่า โควิดมานะครับอ่ะคุณผู้ชมถ้าสนใจก็สั่งซื้อกันได้ปลาสลิดติดบ้านนะครับอ่ะเราพูดคุยกันไปในเรื่องของแบรนด์สินค้าต่างๆแล้วนะฮะอีกหนึ่งบทบาทหมวกอีกหนึ่งใบที่พี่เพนสวมอยู่ก็คือในการเป็นรองประธานมูลนิธิฮอสีฟ้าฮอสีฟ้าและประธานคณะกรรมการมูลนิธิฮอสีฟ้าภาคเหนือนะครับมูลนิธิฮอสีฟ้าตำแหน่งรองประธานมูลนิธิฮอสีฟ้านะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันว่าบทบาทนี้มีความเป็นมาอย่างไรมูลนิธิฮอสีฟ้ามีการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือสังคมอย่างไรนะครับช่วงนี้พักกันก่อนครู่หนึ่งครับ